ตราบใดที่เราไม่กำหนดหัวข้อเพื่อจัดเก็บองค์ความรู้หรือลักษณะของการถ่ายทอดมันจะคุยกันไปเรื่อยก็ใช้แบบฟอร์มมาเป็นตัวกำหนดมีการถ่ายทอดนโยบายมีการแชร์ประสบการณ์มีการเอาปัญหาและแนวทางการแก้ปัญหามาพูดคุย ก็ในสายวิชาชีพกฎหมายนะครับก็คงต้องมองภารกิจหลักขององค์กรก่อนเป็นสำคัญนะครับซึ่งตรงนี้ในส่วนของวินัยเนี่ยก็จะเป็นหน่วยสนับสนุนนะครับในเรื่องของการให้พนักงานได้ตระหนักแล้วก็ทุ่มเทนะครับไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดผลักดันโครงการของกปภ.ให้สำเร็จตามเป้าหมายได้มีความภูมิใจในทุกโครงการที่ทำนะครับเพราะว่าเราเต็มที่กับกับงานในช่วงหนึ่งที่ รัฐบาลให้ทุกหน่วยงานของรัฐที่เรียกว่าก้านำไอทีผมก็มีส่วนในการเป็นผู้ยกร่างสัญญาจ้างที่ปรึกษาติดตั้งระบบ แซป อันนี้เราเข้าไปดูตั้งแต่ตอนกระบวนการทำ ที โอ อาร์ ซึ่งร่างสัญญาเนี่ยมันมีสามช่วงเวลาช่วงเวลาแรกเป็นการจ้างที่ปรึกษาออกแบบช่วงเวลาที่สองคือการซื้ออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ช่วงที่สามเป็นช่วงติดตั้งซึ่งปกติจะมีสัญญามาตรฐานอยู่ที่เรียกว่าสัญญา turnkey แต่ตั้งแต่ตอนทำ ที โอ อาร์ เนี่ยเขาจะให้แยกช่วงที่สองในเรื่องของการซื้อเนี่ยคือประปาซื้ออุปกรณ์เองเพื่อประหยัดณวันนั้นก็คือประหยัดจริงเพราะเป็นช่วงเวลาที่ผู้ขายเขา dump ราคาตอนนั้นเราก็ร่างสัญญาแล้วก็ส่งให้อัยการแล้วก็พาทางหน่วยงาน ไอ ที ร่วมไปชี้แจงกับทางอัยการด้วยนั่งรับรู้แล้วก็ให้ความเห็นทางกฎหมายเกือบตลอดอายุสัญญาจนเขารับงานเราจะต้องทำความเข้าใจกับภารกิจขององค์กรก่อนเพราะในทุกวิชาชีพเนี่ยที่เข้ามาเป็นพนักงานเรามีความรู้ความสามารถตามทักษะที่เราจบมาอยู่แล้วแต่พอเรามาทำงานในหน่วยงานเนี้ยเราก็ต้องทำความเข้าใจกับลักษณะงานเราลักษณะงานเราเนี่ยมีกระบวนการอะไรในแต่ละกระบวนการก็ต้องเข้าไปทำความเข้าใจกับลักษณะงานเพราะตอนขึ้นระบบแซฟเนี่ยสามโมดูลพัสดุบุคคลแล้วก็การเงินอันนี้ก็สอนน้องๆเหมือนกันว่าอย่าเพิ่งปักธงในเรื่องของข้อกฎหมายให้ทำความเข้าใจกับธรรมชาติของเรื่องนั้นๆเราค่อยมาวินิจฉัยในเรื่องของข้อกฎหมายตามหลังเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดส่วนของกฎหมายมันเกิดข้อผิดพลาดไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นการวินิจฉัยเพราะนั้นผลสุดท้ายที่เรานำเสนอผู้มีอำนาจวินิจฉัยสั่งการต้องถูกต้องการพลั้งเผลอจะถูกตรวจพบตั้งแต่หัวหน้างานหรือผอ.อันนี้ก็จะมีการคุยก็ต้องดูกฎหมายแล้วก็อ้างมาตราตามกฎหมายใหม่ให้ถูกต้องทำความเข้าใจกับลักษณะงานของงานนั้นก่อนเราชี้ให้ได้ว่าเขาทำผิดในขั้นตอนของกระบวนการอะไรเพื่อที่จะมาดูว่าลักษณะโทษของการกระทำของเขาเนี่ยว่าจะปรับเข้าในเรื่องของอัตราโทษได้อย่างไรบ้าง ในส่วนของผมเนี่ยผมทำงานตามสายบังคับบัญชาผมก็มั่นใจในโมเดลในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรโมเดล เจ็ดสิบ ยี่สิบ ถามว่าถ้าไม่ทำงานตามสายบังคับบัญชาอันนั้นเราก็ต้องตระหนักด้วยว่าน้องๆเราทั้งที่เป็นหัวหน้ากับผู้ปฏิบัติเพราะเวลาเขาเสนอเนี่ยเราต้องแนะนำเขาได้เวลาเราแก้งานเนี่ยเราจะให้เหตุผลไปด้วยว่าที่แก้แก้เพราะอะไรก็ส่วนหนึ่งอย่างที่เรียนไปก็คือตามสายบังคับบัญชาอันหนึ่งนะครับแล้วก็จะใช้เครื่องมือหนึ่งก็คือในเรื่องของ Morning Talk ก็จะออกแบบในเรื่องของแบบฟอร์มจริงๆ Morning Talk ไม่ใช่เรื่องการประชุมแบบเป็นทางการตราบใดที่เราไม่กำหนดหัวข้อเพื่อจัดเก็บองค์ความรู้หรือลักษณะของการถ่ายทอดมันจะคุยกันไปเรื่อยก็ใช้แบบฟอร์มมาเป็นตัวกำหนดมีการถ่ายทอดนโยบายมีการแชร์ประสบการณ์มีการเอาปัญหาและแนวทางการแก้ปัญหามาพูดคุยซึ่งตอนถ่ายทอดประสบการณ์ก็จะมีทั้งจากการทำอย่างเนี้ยในมุมมองผมก็คือเราจะเห็นโมเดล เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ แต่ก็บรรยากาศก็ต้องไม่ให้เครียดเกินไปกว่า Morning Talk วิชาชีพกฎหมายเนี่ยอย่างพรบประปาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วตอนนี้เรากำลังจะปรับปรุงใหม่ทักษะเดิมที่จะต้องทำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภารกิจหลักเราเนี่ยต้องไม่ทิ้งไม่ว่ากฎหมายจะแก้ไปยังไงแต่ภารกิจหลักภารกิจเดียวของกปภ.คือผลิตและจ่ายน้ำส่งถึงบ้านให้กับผู้ใช้น้ำรวมถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่การให้บริการของเรารับบริการในเรื่องของน้ำประปาที่ได้คุณภาพตรงนี้ไม่ควรมองข้ามในการทำความเข้าใจกับภารกิจหลักแค่เปลี่ยนรูปแบบหรือวิธีการแต่หลักยังอยู่ก็คือน้ำประปาเรียนรู้เรื่องสัญญาเนี่ยแบบพื้นฐานเนี่ยเสนอสนองต้องการเกิดเป็นสัญญาแต่พอมาเป็นสัญญาภาครัฐเนี่ยคนละเรื่องแล้วถึงคุณประกาศประกวดราคาไปแล้วจนได้ตัวผู้รับจ้างแต่ถ้าอนุมัติงบยังไม่ตกลงมาเซ็นสัญญาไม่ได้นะแล้วถึงอนุมัติงบประมาณตกลงมาคุณก็ต้องเซ็นสัญญาให้ทันภายในปีงบประมาณค่อมปีงบประมาณไม่ได้เพราะนั้นคือสิ่งที่จะต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมทำความเข้าใจเพิ่มเติมเคยบอกน้องๆเขาไว้ว่าให้น้องๆเขาเตรียมไว้ก็คือการสอบสวนออนไลน์ เอ ไอ เข้ามาแน่ในมุมของกฎหมายเนี่ยฐานข้อมูลคุณต้องแม่นฐานข้อมูลตรงนี้พอมันเข้าสู่ระบบมันจะเป็น Data ที่เป็น Data ขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นตัวนักกฎหมายเองก็ต้องเท่าทันข้อมูลที่ใส่ลงไปด้วยเพราะเวลาใส่เนี่ยมันใส่จากนักกฎหมายหลายสาขาแล้วการเท่าทันข้อมูลเนี่ยเพื่อไม่ให้ถูก เอ ไอ หลอกต้องรู้เท่าแต่อาจจะทันเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าความไวเขาไวกว่านะครับแต่ต้องต้องต้องรู้เท่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับว่าจงภูมิใจในภารกิจของเราเพราะน้ำคือชีวิตการให้บริการน้ำประปาของกปภ.เนี่ยเราให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่งตรงถึงหน้าบ้านของทุกท่านน้ำที่ท่านได้รับเนี่ยคือน้ำที่มีคุณภาพตามมาตรฐานที่ได้รับการรับรองการทำงานของทุกภาคส่วนในกปภ.ของพนักงานทุกคนทั้งในส่วนภูมิภาคและส่วนกลางที่เป็นหน่วยสนับสนุนนะครับผมไม่ได้ประดิษฐ์คำขึ้นมาเองแต่มันอยู่ในมาตราห้าพระราชบัญญัติการประปาส่วนภูมิภาคพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยยี่สิบสอง อยู่มานานแล้วก็แล้วก็ยังจะอยู่ต่อไป